ท่านจะไปไหนครับ
โอ้พอดีว่าจะไปดูคนป่วยหน่อย
ครับ
คนป่วยเขาบอกว่าลุกขึ้นได้มาถางป่าอยู่แถวนี้
ครับ อ๋อนะครับ
มาถางป่ามาทำไร่ทำอะไรยังไงเดี๋ยวจะไปดูกัน
อ๋อ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
ครับ
โอเค
ตาจัน
อ๋อตาจันนะ
ที่เป็นโรคมะเร็งตับนะ
อ๋อครับครับไปพบตาจันหน่อย
วันนี้เดี๋ยวผมอยากจะมาเจอด้วยตัวเอง
อ๋อครับผมครับ
ครับนะเอาลองดูกันเผื่อบางทีเป็น วิทยาทานให้คนอื่นเขาได้รู้นะ
ครับ
ครับครับ
ครับตอนนี้พบแล้วนะฮะ
เขาถางป่าอยู่ทางโน้น
อ๋อครับครับครับ
อย่าเพิ่งพูดดังเดี๋ยวเขาแกตื่น
ครับครับไป
เดี๋ยวตามมา
ครับ เป็นไงเจอแล้วนะฮะเจอแล้วครับ
นั่นไงนั่นเงินตาจัน
อ๋ออ๋อครับครับครับ
อยู่นั่น เขาทางถางป่าอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไร
หางปลาเลย
ถางป่า
หางปลา
โอ้โหถางป่านะ
ครับ
ป่าอะไรเนี่ยทำไมมีแต่หนามจังเลย
หางที่แรก
โอ้
ที่แรก
นี่โอ้โหแข็งแรงเลยนะเนี่ยถางป่าได้แล้ว
หางปลาได้แล้ว
โอ้โหอายุเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้
80ครับ
80แล้วนะ
ครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมถางป่า
ก็เหนื่อยบ้าง
เหนื่อยบ้างนะครับเอาละโอ้โหนี่
เหนื่อยไป
พอดีวันนี้ติดตามมาดูผลงานนะครับในเรื่องของเอนไซม์
ตั้ง
อยากจะให้ทักทายท่านผู้ชมหน่อย
ครับนี่ ครับ
แรกๆที่ ป่วยเป็นโรคนี่เหนื่อยไหมมันเป็นโรคยังไงมันตัวยังไงตายังไง
ก็ว่า หมอเขาว่าเป็นโรคตับ
ตัวเหลือง
ตัวเหลืองตาเหลือง เยี่ยวก็เหลือง
มีกำลังไหมตอนนั้นหรือว่าเดินก็ไม่ไหว
มันก็ เดินก็ไม่ไหวละ
โอ
เหนื่อ้ย
ครับ
ทำงานก็เหนื่อย
ครับ อันนี้ถังป่าถังอะไรตัดกิ่งมะพร้าวได้สบายเลย
ได้ครับ
โอ้โหครับนะครับตอนนี้กินเอนไซม์เป็นมากหรือยังกี่กล่องแล้วประมาณบอกท่านผู้ชมหน่อย
ทำได้สบาย 5-6 กล่องแล้วครับ
5-6 กล่องแล้วโอ้โหลุกขึ้นมาถางป่าได้ไอ้โรคตับหมอบอกว่ายังไง
บอกว่าไม่มี
โอ้โหไม่มีแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือตาจัน โอ้โหจากชัยภูมินะครับวันนี้ก็เราก็เห็นตาจันแล้วว่าท่านแข็งแรงขึ้น กำลังโอ้โหนี่เลือดฝาดเลยเต็มมือเลย โอ้มีดคู่ใจครับนี่มีดคู่ใจนะเอาลองโชว์หน่อยเอา ครับเอาละครับตาจันก็ ถางป่าโชว์ได้เลยโอ้โห ครับ นี่เป็นผลงานของเอนไซม์นะครับในขณะเดียวกันครับ วันนี้เราก็คือว่าเดินทางมาพบผู้ป่วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ท่านผู้ชมที่มีปัญหาสุขภาพอยู่นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกหรือว่าเป็นโรคเดียวกับตาจันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ เขาเกิดจากตับนะครับตับอักเสบแล้วก็ปล่อยไว้นานเรื้อรังจนในที่สุดนะครับหมอวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับนะครับปัจจุบันใช้เอนไซม์บำบัดอย่างต่อเนื่อง โรคที่เคยเป็นอยู่ตอนนี้นะครับไม่เป็นแล้วนะครับอาการต่างๆดีขึ้นตามลำดับแล้ววันนี้แข็งแรงครับมาตัดไม้ถางป่านะครับถางป่าถางพงหญ้าได้สบายเลย นะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ครับบรรยากาศอย่างนี้นะครับเราหาดูได้ยากมากนะครับในสังคมไทยปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะครับผู้ที่สูงวัยอย่างตาจันอายุ80แล้วก็พบโรคร้ายๆมานะครับผ่านพ้นวิกฤตมาปัจจุบันก็แข็งแรงแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอาชีพที่เคยทำก็คือทำไร่ทำนา
ทำนา
แล้วก็ถางป่า
ที่ผ่านมาถางป่า
ทำไร่ทำนามาตลอดชีวิต
ทำไรทำนาตลอดชีวิตแล้วครับ
ครับ แล้วก็มาประสบชะตากรรมก็คือเกิดโรคร้ายกับตัวเอง
ครับ
เมื่อกี่ปีแล้วนะปี2 ปีที่ผ่านมา
2-3 ปีแล้วมั้ง
ครับ2-3 ปีครับ
2-3 ปี
ช่วงเป็นใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยอยู่คนเดียวนี่คิดยังไง
อยู่ โอ้คิดว่าจะไม่รอดแล้วอะ
ครับ
คิดว่าจะไม่รอด
โอ้โห พอได้กินเอนไซม์เข้าไปปัจจุบันนี้มีความหวังไหม
มีความหวังครับ
แล้วก็ที่เก็บตรงท้องอยู่ตัวเหลืองตาเหลืองนี่ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีแล้วนี่
ไม่เห็นปวดไม่เห็นเจ็บสักทีเลยเดี๋ยวนี้
ครับโอ้โหแล้วฝากบอกพี่น้องชาวอีสานเป็นภาษาอีสานบ้านเราหน่อยภาษาชัยภูมิ
นั่นแหละพี่น้องบ้านเขาก็ได้ ทุกคนเราต้อง เบิ่งรักษาสุขภาพ ตัวเจ้าของเองเพราะว่า เจ็บเป็นเอ็นรุ่นมาอย่างไรเราก็ต้องหายากิน ทุกคนล่ะ อันใดดีหามากินโลด
จังตานี่กินนี่ยัง
จังตานี่ก็กินเอนไซม์นะ เนี่ยเอนไซม์ก็เอาติดถุงพร้อมเนี่ยทำได้นะ
ครับ
เอนไซม์ต้องติดถุงพร้อม เหนื่อยเข้ามาก็ สีกินหางเชือ มันตั้งแต่
โรคตับที่เป็นอยู่เป็นทั้งไหนบอกเพื่อนแน่น่ะ
คน โรคตับที่เป็นเนี่ย
เศร้าไป
หายเจ้าไปเบิดเลยเด้ไปตรวจ หลายเทื่อแล้วบ่เห็นบ่เจอ โรคตับก็ได้
เศร้าไปแล้วทุกอย่าง
เจ้าไปแล้ว ทุกอย่าง อันใด นั่นแหละพี่น้องเขาทุกคนก็ พยายาม รักษาตัวเจ้าของเอง ทุกคนน่ะ
ฝาก ท้ายสุด
ท้ายสุดดีกับบ่มีอย่างเราอย่าลืมนะครับ พี่น้องทุกคนก็ได้ ให้กินยาบำรุงรักษาเจ้าของตัว รักษาเจ้าของเองไว้
ครับ
ให้ดี
เห็นไส้นี่เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง
เอ็นซ้ายนี่เป็นทางเลือก ของคน คนหนึ่ง แต่ว่าผู้ใด นั่นก็ อย่าลืมว่าเอ็นซ้าย ให้ซื้อมากินรส
ป่วยหน่อยป่วยหลายก็ยา
ป่วยหน่อยป่วยหลายก็ซื้อมากินลองเบิ้งรส
ตาจันกินแล้วรู้สึกดีปะ
มัน <coughs> รู้สึกว่ามันดีอยู่แล้ว พอตากินมาน่ะ
เยี่ยมซ้ำไหนเอา เยี่ยมแบบไหนเยี่ยมแบบไหน
เยี่ยมแบบนี้แล้วว่าไป
โอ้ยกนิ้วให้เลย
ยกนิ้วเลย
สู้ไม่สู้เอา
สู้ครับสู้
สู้โอ้โหนะครับเอาละครับนี่ตาจันสู้ชีวิตนะครับเอาละครับแล้วท่านล่ะครับไม่อยากจะลุกขึ้นมาสู้ชีวิตบ้างเลยครับในเมื่อคนอย่างวัย80 ปีเนี่ยนะครับยังลุกขึ้นมาสู้แล้วพวกเราล่ะครับจะปล่อยให้โลกลุมเราอยู่ทำไมครับต้องลุกขึ้นมาสู้ครับนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะไปพบกับรายต่อไปนะครับขอบคุณครับตาจันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ